เอาหมูดอก
จ้ะที่เจ้าได้มีชุดขนุน
โอ้ยปลาทูทอดพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ อาหารรถเข็นเด้อค่ะ ซอยบัวขาวจ้ะพุ่นน่ะน้ำยาข้าวปุ้นแล้วพุ่นน่ะอู้พุ่นน่ะ น้ำยากะทิน้ำยาป่าจ้ะ แจ่วนี่สิกินยี่ห้อใดพุ่นน่ะอู้ยเราเฮ็ดเป็นตาแซ่บสะอาดสะอาดเด้อ ไข่ต้มก็มีสดๆเลยตอนนี้เป็นเวลา ตี 2ค่ะกุนเชียงด้วยนะคะ แจ่วปลาร้า
80 บาทจ้า
เอาน้ำยาป่าให้หนูชุดหนึ่งจ้ะ อุ้ยอันนี้แกงอันนี้ตัวเนี่ย
มี
เออแกงไก่ใส่หัวปี เอาคนน้ำยาขนมจีนชุดหนึ่ง ผุนผักกับผุนผักพูดผักเราเห็ด อันนี้ผักชีล้อมตัวนี้เนาะ น้ำยาขนมจีน ปนแจว พี่มาเบิ่งปนแจวแล้วเราเห็ดใส่หม้อ อันนี้ปนนี่ยังอายเอื้อย ปนปลาทูเนาะแจ่วปลาร้า ปนปลาทูแห้งอู้อันนี้ซุปเห็ด
ลูกกระจ้านุเกะขานุ
ซุปเห็ดนี่ซุปบักหมี่เห็นป่ะนี่ ป๊าดแต่แซ่บให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนี่ ร้านนี้ก็อร่อยนะจ๊ะร้านนี้ผุดแกงเห็ดละโงกสั่งแล้วหมอทวนทวนดู <laughs> ใส่ไข่มดแดงด้วยมา เมืองใส่ละแล้วเห็ดละบ่ <coughs> แกงเห็ดละโงกใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันดิไปกินหอดเมืองไทยนี่ ดูนะ ซอยบัวขาวด้วยจ้ะเด้อซอยบัวขาว อยากกินหยังอาหารอีสานมีเบิด พุ่นน่ะละโงกพุ่นน่ะเอ้ยละโงกขาวได้นี่เนาะ
ละโงกขาว
ละโงกขาวบ้านเฮาเลยนี่ เออขายกิโลแพงเลยนี่เห็นบ่
โลละ 450
พูดแล้วพูดแล้วข่อยเบิ่งในคลิปอยู่เพราะว่า อยากซ้ำใดแบบว่าแล้วคนไปเนาะอยากซ้ำใดเก็บบ่ได้ก็ต้องซื้อกิน เก็บบ่ได้ต้องซื้อกินพี่น้อง เอ้ยก็แซ่บขนาดหัวผักอีตู
ไข่มดแดง
มันนี่ใส่ไข่มดแดงมันนี่ใส่ไข่มดแดง ของแท้ของแท้นี่นะมาฮอดเมืองไทยบ่ได้กินนี่ โอ้ยน้ำลายแตกหิวข้าว <laughs> พุ่นน่ะแล้วเห็นใส่ข้าวเบียร์นำเด้พุ่นน่ะ เลิศเลย หอมหอมไอ้ไข่มดแดงไอ้หอมผักเบงลัก ใส่เดี่ยวไข่มดแดง เอาค่ะเอาข้าวเหนียวด้วยเอาแล้วไง ไม่ใช่เจ๊เขาจัดไปเลยเหรอแซ่บๆค่ะพี่น้องตักใส่ถุง ตำบักหุ่งแล้วก็มีผุนปลาแดกแล้ว ว้ายปลาแดกแล้วเอ้ยปลาแดกแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นสินั่งรถอันนี้มากิน นั่งสองแถวมาซื้อมากินพุ่นน่ะเฮ็ดแล้วพุ่นน่ะ จั่วจั่วจั่วโอ้ยมีแต่แนวอยากๆ แกงเห็ดรวมกี โอ้ยมาหอดบ้านเกิดได้กินแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ดรวมมึงมีแตะกี้จุ่มน้อยๆนี่เห็นบ่นี่เห็ดผักอีตูหอมๆผักติ๋ว แซ่บ
หน้าบ้าน
นี่ของสิแซ่บเห็นบ่นี่
ใส่ชุดยางนะ
อุ้ย มาโชว์ฝีมือน้ำยา น้ำยากะทิไก่เลือดพุ่นน่ะป๊าด เครื่องในใส่เลือดใส่ตีนใส่มะเขือ บ้านเราเด้อจะพี่น้องบรรยากาศ วันนี้ทำทั้งสองน้ำยาจ้า ขาไก่ลูกชิ้นปลาใส่เลือดด้วย ใส่มะเขือพวงใส่มะเขือ
จมอย่างกัน
จบ คุณนะบรรยากาศ
เขาเพิ่งกินเสียบ อ๋อทำร้ายอ๋อ
โรยผักหอมลงไป
เอาพลเรือนแบบนั่นด้วยนะมันเอาแต่มันอยากได้พัน15 วัดอะบ้าเหรอ
แซ่บ รสชาติกลิ่นอายมันบ้านเรากินเลย ไม่เหมือนทำที่ต่างประเทศเลยนะนี่